ถนอม สามโทน เจ้าของเสียงเพลงเจ้าภาพจงเจริญ เสียชีวิตแล้ว ก่อนอื่นทางทีมงานสยามนิวส์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้งด้วยครับ เมื่อวันที่ 30 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 เพจ ทันข่าวเมืองแพร่ https://www.facebook.com/newsflair ได้แจ้งข่าวเศร้าระบุว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเจตภัยที่สูญเสีย คุณวิทยา เจตภัย ถนอมสามโทน ด้วยมะเร็งตับ นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะสำหรับวิทยา เจตภัย ชื่อเล่น ถนอม หรือที่รู้จักในชื่อ ถนอม สามโทน เป็นนักร้อง นักแสดงชาวไทย เป็นหนึ่งในสมาชิกวง สามโทน ศิลปินวงชายล้วนวงแรกของค่ายคีตาเรคคอร์ดคีตเรคคอร์ดร่วมกับสุธีรัตน์ ชานุกูล บุ๋มดิมอ สามโทน ธงชัย ประสงค์สันติ ธง สามโทน มีเพลงดัง อาทิ เจ้าภาพจงเจริญ น้ำตาฟ้า ขบวนการโปงอ โปงอ ชื่องอ